เปิดตัว Nissan Almera ใหม่ 2023 ปรับโฉมสปอร์ต เพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัยเริ่ม 5.49 แสนบาท Nissan ประเทศไทยเปิดตัว Nissan Almera ใหม่ 2023 คอมแพคซีดานอัจฉริยะสุดปราดเปรียว มาพร้อมดีไซน์โดดเด่นสะดุดตามากขึ้นแบบ Next Generation V-Motion และเทคโนโลยี Nissan Connect Service เพื่อการเชื่อมต่อไร้สายระหว่างผู้ขับขี่ และรถผ่านสมาร์ทโฟน เสริมด้วยเทคโนโลยีใหม่จากรถหรูสู่คอมแพคซีดานยกระดับความปลอดภัย ภายใต้คอนเซปต์แรงจริงจัดให้ ภายนอกปรับลุคใหม่ Next Generation V-Motion Nissan Almera ใหม่ 2023 ได้รับการปรับปรุงโฉมให้ดูทันสมัยโดดเด่น สะท้อนแนวคิด Next Generation V-Motion โดย V-Motion ไม่ได้จำกัดเฉพาะกระจังหน้าเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้าทั้งหมดให้โดดเด่นขึ้น ทุกรายละเอียดตั้งแต่กระจังหน้า โลโก้ใหม่ กระโปรงหน้าไปจนถึงเสา A-pillar มีความชัดเจนมากขึ้น แนวคิดการออกแบบ V-Motion ยังคงลื่นไหลต่อเนื่องไปยังเส้นกรอบหลังคาด้านข้าง และด้านหลัง สะดุดตาแม้จะมองจากระยะไกล Nissan Almera 2023 เพิ่มความน่าสนใจด้วยสีภายนอกใหม่ สีเทา Grey Sky Pearl ที่ดูทันสมัยซ่อนความพิเศษ โดยเปลี่ยนเฉดไปได้มากขึ้นกับช่วงเวลาและมุมมอง ห้องโดยสารนั่งสบายฟังก์ชันครบ ดีไซน์ทันสมัย Nissan Almera ใหม่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชาร์จแบบไร้สาย Wireless Charger เทคโนโลยีควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control กุญแจรีโมทอัจฉริยะดีไซน์ทันสมัย ห้องโดยสารมีความกว้างขวางขึ้น มีพื้นที่เข่าทั้งสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า และด้านหลังที่มีระยะห่างนั่งสบาย เบาะนั่งคู่หน้าพรีเมียม วัสดุโคเล่โมเดเล่ สะสมความร้อนแม้ในการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมี Nissan Connect ระบบ Infotainment ล่าสุดจาก Nissan รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android Auto และ Apple CarPlay รวมทั้งยังสามารถใช้ระบบนำทางผ่าน Google Map บนจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว เครื่องเสียงและระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ เพิ่มความสุนทรีในทุกการเดินทาง เสริมเทคโนโลยี Nissan Connect Service การเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน แอปพลิเคชันอัจฉริยะนี้ ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมหรือสั่งการรถได้จากระยะไกล รวมทั้งเป็นครั้งแรกของ segment ที่มีการติดตั้งฟังก์ชัน SOS เพื่อขอความช่วยเหลือจากศูนย์ ให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินได้ทันทีผ่านระบบเครื่องเสียงภายในรถยนต์ เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน นอกจากนี้ Nissan Connect Service ยังช่วยให้ผู้ขับขี่สื่อสารและควบคุมรถได้ด้วยระบบสั่งการระยะไกลต่างๆ ครั้งแรกในกลุ่มซิตี้คาร์ได้แก่ ระบบตรวจสอบสถานะการล็อกประตู ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ระยะไกล ระบบสั่งกระพริบไฟหน้า สั่งระบบแตรระยะไกล My Car Finder หรือระบบค้นหาตำแหน่งรถและนำทางไปยังรถได้ในทันที แอปพลิเคชันอัจฉริยะนี้ยังช่วยแจ้งเตือนสถานะของรถได้ด้วยเช่น ตรวจสอบการล็อกของรถ หรือตรวจสอบความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรถ การแจ้งเตือนเมื่อถึงกำหนดการบำรุงรักษาตามระยะ การเตือนเมื่อใช้ความเร็วเกินกำหนด การให้ข้อมูลเกี่ยวกับระยะทางและระยะเวลาที่ใช้รถ นอกจากนี้เมื่อสัญญาณการขโมยทำงาน หรือเมื่อรถออกนอกพื้นที่ที่กำหนด แอปพลิเคชันนี้จะแจ้งไปยังเจ้าของรถทันที ทำให้สามารถจัดการได้ทันท่วงที และสามารถติดตามตำแหน่งของรถได้ตลอดเวลา Nissan ได้มอบสิทธิพิเศษในการใช้บริการ Nissan Connect Service เป็นระยะเวลานานถึง 3 ปีแก่เจ้าของรถ Almera ใหม่ทุกคน โดยเมื่อครบกำหนด 3 ปี ลูกค้ายังสามารถสมัครและซื้อบริการนี้เพิ่มได้ เพื่อให้สามารถใช้และรับประโยชน์จากการบริการนี้ได้อย่างต่อเนื่อง เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบแรงจริงประหยัดจริง Nissan Almera ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ HRA 0 ขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้า และแรงบิด 152 นิวตันเมตร ให้อัตราเร่งที่แรงและรวดเร็วจากแรงบิดแบบต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่ง ช่วยให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ในอัตรา 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการรุ่น E ราคา 549,000 บาท รุ่น EL ราคา 589,000 บาท รุ่น V ราคา 659,000 บาท รุ่น VL ราคา 699,000 บาท มีสีตัวถังภายนอกทั้งแบบสีเดียวทั้งคัน และสีทูโทน เฉพาะรุ่น VL ได้แก่ สีขาว Storm White สีดำ Black Star สีเทา Gun Metallic มีทุกรุ่น สีแดง Radiant Red สีน้ำเงิน Night Blue เฉพาะรุ่น VL V และ EL สีเทา Grey Sky Pearl รุ่น VL และรุ่น V สีทูโทนสำหรับรุ่น VL ได้แก่ สีเทา Grey Sky Pearl หลังคาสีดำเงา สีเทา Gun Metallic หลังคาสีดำเงา สีขาว Storm White หลังคาสีดำเงา อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ